นี่คือผ้าไมโครไฟเบอร์แบบเก่าที่ผมใช้งานอยู่ ส่วนตัวนี้ผ้าไมโครไฟเบอร์ผืนใหม่ เห็นเขาบอกว่าซับน้ำได้ดีมาก ก็เลยลองสั่งมาใช้งานดูนะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูกันเลยคลิปนี้ใช้งานซับน้ำได้จริงไหม ได้ดีหรือเปล่าด้วย ลองผ้าไมโครไฟเบอร์แบบที่ผมเคยใช้งานอยู่นะเป็นไมโครไฟเบอร์แบบธรรมดาเนาะเนี่ยผมลูบไปปึ๊บ ว้า นี่ ยังมีคราบน้ำหลงเหลืออยู่ตั้งเยอะเลยอ่ะเอาเช็ดเลยนี่ครับผมนี่ พอเช็ดไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยครับผมก็จะมีคราบน้ำเหลือไม่แห้งสนิทสักที ผ้าไมโครไฟเบอร์แบบพิเศษตัวใหม่ที่สั่งมาครับลองดูปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห เฮ้ย ดูดิ ไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่เลยอ่ะโอ้ยดูดิแห้งกริบเลยนี่ ลูบทีเดียวเท่านั้นเอง จากที่ทดสอบเบื้องต้นดูโอ้โหซับน้ำได้ดีจริงครับผม ไอตัวไมโครไฟเบอร์ตัวเก่าที่ผมใช้งานอยู่ครับลูบวนแล้ววนอีกวนแล้ววนอีกก็ยังไม่ยอมแห้งให้ เปลืองแรงเสียเวลาเหนื่อยก็เหนื่อยล้างรถทีนึงอ่ะจะดีกว่าไหมครับถ้ามีผ้าไมโครไฟเบอร์แบบพิเศษซับน้ำได้ดีขนาดนี้ลูบทีเดียว แห้งเลยเขาจะมีเป็นถุงซิปให้อย่างดีเลยถุงซิปล็อกนะครับผมโอ้ ตัวนี้ที่เลือกสั่งเป็นผืนใหญ่สุดนะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะไซส์ L นะครับผม นี่ผืนใหญ่เลย นี่ครับผมโอ้โห นี่ตัวผ้าเป็นแบบสองชั้นเลยนะ และที่สำคัญนะครับเขาทอแบบไร้ตะเข็บนี่ครับสังเกตจะไม่มีตะเข็บเลยนะครับคือจะไม่มีการแบบว่าไปขูดสีทำลายสีรถที่เรารักทั้งสิ้นเลยนะครับผมให้ดูใยผ้ากันไกลๆครับผมนี่ โอ้โห ขนละเอียด นิ่มละมุนมือดีเหลือเกิน นี่แล้วถ้าน้ำบนกระจกล่ะเป็นไงบ้างมาดูกัน ปึ๊บโอ้โห นี่ครับผม ดูใกล้ๆนี่ แห้งกริบเลยโอ้โห ไม่ต้องเสียเวลาปาดหลายรอบแล้วนะปาดทีเดียวอยู่เลย โอ้โหจากเท่าที่ทดสอบให้ดูเบื้องต้นกันนะครับถือว่าใช้งานได้ดีสมราคาเขาเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ซับน้ำได้อย่างดีเยี่ยมเลยตามที่เห็นนะตามข้อมูลที่ผมไปหามานะผ้าไมโครไฟเบอร์แบบพิเศษที่ซับน้ำได้ดีเยี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อนี้หรือยี่ห้อไหนๆก็แล้วแต่ตามข้อมูลที่ได้มานะอันนี้มาแชร์แบ่งปันกันนะผมสามารถซักทำความสะอาดได้ตามปกติแต่ไม่แนะนำให้เอาไปตากแดดนะครับใช้งานเสร็จแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็คือเอาผ้าตากไว้ในร่มปกติเลย ไม่ควรเอาไปตากแดดนะครับและอีกอย่างหนึ่งเลยคือไม่ควรใช้ผ้าที่ใช้ซับน้ำแบบพิเศษซับน้ำได้ดีแบบนี้เอาไปใช้กับเวลาที่เราขัดสีเคลือบรถอะไรอย่างนี้ครับผมสีเคลือบเงารถอ่ะมันก็จะประมาณว่าทำให้ขี้ผึ้งเนี่ยเข้าไปเกาะไปจับอาจจะทำให้อะไรเขาหมดสภาพไปเร็วนั่นเองนะครับผมคือประมาณเอาง่ายๆนะสองอย่างนะสรุปง่ายๆก็คือซักทำความสะอาดเสร็จแล้วไม่ควรเอาไปตากแดดให้ตากในที่ร่มแทนกับอย่างที่สองคือไม่ควรเอาไปใช้งาน ในการขัดเคลือบสีรถอะไรอย่างนี้นะครับผมเอาไว้ซับน้ำอย่างเดียวพอเลยแล้วมันก็จะอยู่กับเราไปได้นานคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายไปนะครับผมก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ